bắt đầu ờ... là những cái chim sưng để bắt gặp này người ơi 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 cứ ơi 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 này, mông มเออเนาะเอาพี่น้องเลยเปิดภาพขึ้นมาดูอ่าเรานอนเราสเปรเองไม่สันเนาะสบายดีน้องละเดอรดอร์เหได้น้องบุญทวีอยู่จะบอกไหมพนพนไปหลิงอยู่นเลยพนบกฮะพนบกไปหลิงอยู่พนบกน้อกเคียนเลยป๋าไปไหนน้องเคียนบุญเพ่นยางไปเออย่างไป ไก่เดอบน้าลงเขียนน้าเจ้ว่าน้านงเขียนไก่บักพุ่งเยอะเพื่อนเพื่อนผู้ตู่อ๋ไก่เลยเนาะเด็กเห่น้ามาชงเลยเอาแซงกันแล้ววะอี่ว่าตาเพิน่ตกันนะโอ้เพินเอาบอกมาชงเลยเนาะเออพุ่ phụ đấy bọc mai này bao tiền bao tiền em ừ, bao ờ, chắc con ừ, à... phần nào ba ba ní nong bút bì là bao nhang ah nó đong mưa là đồng ý, phần nào người nong bút bì phần Balin nó ba ní cả Balin nó mua vào hôm qua nè qua chuông nhang nó hết phần nong con cả ไปดินน้ำมูลน้ำคูพี่น้องเนะาะพ่อแม่ก็มาแล้วพ่อก็มาแล้วเนาะไอ้เก่าทีา่ยันผมมีผู้อยู่น้ำน้องใส่ผ้าแลบพี่น้อง,าาลองเลยเนาะแต่ว่าจังใดการทางมาได้เอกพอกาศทักทายสบายดีครอบเมพี่น้องเอฟซีกันเบือ่อท,ทุกคนพี่น้องเลยพออยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศน้ำเด้อพี่น้องเด้อเนาะกระขอบมุกขอบใจละลายที่เขามาเบิกมาส้มแล้วก็บพวกดข้ามโฆษณาเนาะทาง สองของบ่าวตาบ้านเฮาพี่น้องเนาะไม่นี้ก็ถือว่าเป็นอีกมื้อพี่น้องที่ว่าอากาศฮอนแล้วก็แดดแดดพี่น้องเลยอ่เด้เป็นไฟกระปอบหยิบหยิบเนาะบ่าวเวียดเคนเนาะเ่าเพื่อเจ็บสวงเนาะเจ็บสวงแลยอะใช่พอพอเจ้าก็อยู่บ้างไหมเออเบิ่งเบิ่นแค่เนาะเขาตาซื้ออันนี้มาอยู่พี่น้องเนาะ นี่แหละมันเย็นๆเน่นี่นะสติกเน่สบายบไหนหาว่อยู่ว่าันแข็งเออออไปจะไปเฮียจะุแล้วโอ้แดดเลย ว่าจ uh, ังไรเนาะเรื่องก่อเพื่อนก่อซานเพื่อนนี่กะปูนเน่ปูนบ่ยมทนมาอแฮซ้ายได้มาเลยอือว่ผัวสาวน้อไอเงไหฮะจะไปใช้มาพี่โอ้เนาะปูนก็มาเลย

ไปสามโลปอมันแท้เอาไปขายด้อไปขายด้าดด้อืงยที่อตอีกก่อนบ้านอันนี้เขบอกชื่อเขาไปขาย้วโอ้ยมันกับมันกับบอลตลาดคุไหนเขาบอเขากินบ้านป่ออื่นเดียวสามโลโอดีโลหนึ่งเซนหาเอาเจ้าว่าเขาซื้อ เอาก็ซื้อไปบอลเขาเจ้าว่าดิโลเซนฮะมาไปในเราก็ได้มงมีอีก่ออันนี้นั่นขัวไว้เรียบร้อยแต่ไปแล้วใือเขาอุ่นเนาะมึงอุ่นขัวใช่ไหมพระโกรดได้แบบยันย็นมาเฮาหอกน้ำแข็งไว้มาแม่แม่นั่นแหละใส่น้ำแข็งเอ่อใส่น้ำแข็งมาเต็มไว้อืมอืมเนาะเอ้าเอาเดินยวจะมาหากินเพื่อนนี่เท่ว่าบรู๊ทได้ชฉพี่น้องได้สามโลพู้นี้เราอ่ะนี่ก็ต้ปลูกพักปลูกพักต้อง มีแนวกั้นได้เชิญรถไก่สะบัดนี่นะเรียบร้อยรถไก่สะนี่เออเจอบอกมาแล้วนะพี่น้องเนาะดีใจน้ำดีใจน้ำเห็นเห็นบล็อกเห็นแห่เห็นส้ายมาอุ่นใจแล้วรับบ่ายนี่ว่าเทานิ่งแ่ปูน ซ้ายเดี๋ยวเนาะช่วงกอนี่แห่นี่ช่วงเทช่วงอย่างมันพุดยังเกียงยังยังบานนี่ปัจจีอ่าส่วนส่วนบานประตูส่วนวงเกาะวงกบนี่แม่นอ่าถ้าว่าบ่ทันมีมาก็แม่นก่อได้แล้วเนาะถามพ่อน้องบุทวีก็เฮากเฮากจงไว้แล้ว ชาการเพื่อนพี่องเลยขาเบิง่งเนาะนี่กับไฮโยมันเป็นห้องที่บล็กปันได้จำห้องเล็กเข้าบันเอาจีดินงเข้าลายเลยอันนี้ประมาณสี่รถสี่รถหารถกระฟอแล้วเราเชียรสามห้องนอนเราหนึ่งสองสามนี่นะเบิกห้องนี้ เพื no right so mm ่อพิชได้เหรอหรือว่าหรือว่าเราสิเหตุแบบมูดเดือนสาวผลบ่เนาะจังได้สามห้องนอนอ่าอ๋านี่นี่ห้องนึงนี่นี่ห้องนึงหนึ่งสองสามนี่แล้วก็สองสองสองห้องตัวนี้เจ็ดห้องโถงทางในตัวนี้เป็นเป็นระเบียงห้องนึงเดี๋ยวนะเนาะอ่าจังได้ถ้าว่าเอาระเบียงสองห้องนี้สิบอะไได้รึเปล่าในความคิดบอตาหรือว่า เด็นทามายเป็นก้อนอเดแดดลีเนาะเจ็๊บหัวรึวังได้บัดเป็นไข่เป็นนาวทำได้เข่าเพื่อนใดกับนาบักอันนี้คือหนูขอจ้บ้นในนอนไช่ผู้น้อยนะบักโตดอกวายอยู่คือคือบเห็นเรนรัดเห็นไอยก็ชิมชุ่มแทะเรื่องบ้านกันบ้าง อดเราไปนอนยอนห้อยันี่เออจะจะจโมงนอนคืนนี้อยางวันอนสี่โมงสัสี่โอ้โนี่ยนนอนเอาแบบแบบได้เาไลอะไรกลุกมาเก็บแบบช่วงลึกๆนี่ยแบบมันแห้งมาบวะเก้าโมงม่ันจกมาเก้าเริมเก้าโมงห้าสี่โมงคเออจะพอหอเอแบบเขาเขานอนหลตื่นเช้ามาจังตักกับผได้ปุ๊บผก็ไปไป กระไลนี่นะครับเรานจ้าเจ้าสามเถื่อสีเถื่อเก็บระเบิดเอขอกระเบิดนอนน้ำลุกมสามเถื่อพอดีได้สามโลหอยอดรับบดนอนหลายได้เลยแบบเป็นไข่เป็นยังมาเนี่มันยากเลยไปหาหมอบาทนึงนี่หอยบุริพ่อเลยบุริพ่อเลยเพราะว่าเยากาแฟยาเนูบามือต่อเอาหรือว่าทำเขาต่อกับเขามีเวลาพักผ่อนใครโย เวลาเขาก่อนเนาะคือคือเพื่อนเหมือนกันนี่ไปเห็ดจังว่าด้วยแดดในก็บ่ได้เลยบ่แอนบ่ชอบอันนี้ละชิปชองพันน่ะจังว่าแต่ว่ามันมีบินมันเดียวไปซื้อน้ำเซเว่นมาลิมาบ่คอยชิปชองกับไรแถวอห่นเนาะมันมีราคาอยู่แหละอันนี้ละสิเอปปวด สติงก <ừ. S 2> ็คือบโระบุราคาเนาะมีแต่บัตรนี่มีแต่บัตรบัตรนี่ระบุอยู่นี่น้ำดื่มนี่ระบุอยู่กว่าเจ็ดพันซานมอ่าสิบสี่พันบัตรสติงนี่บโระบุราคาโอ้กว่าสิบสองพันนี่สิบสองพันจบเฮงเงียบ วันนี้ถ่ายวันนี้ถ่ายแต่เกียงเงินมาแบบเออถ่ายแต่เกียงแต่เกียงมากอันนี้แต่ว่าแดดแดที่ก็เอาเบิองเลยด้ิโน๊บแดดกันปุ๊บเด้อ้แดดปุ๊บคนนี้คุ้มเจ้าของละเอาผ้ายยางนี่ไปมุ้งใช้ในบ่อเช่าเราเละยจัดหมัดเอาเป็นเช่าว่าเจ้าเจ้าก็เป็นลูกมือค้นปกคนฟูนก็ได้ทีฟูนค้นปุ๊บได้แล้วน้องพอดีได้ไหมพอดีได้มากเลก่อนเก่าเก่าชิบ เกาชีบเกาลอจ้ะเกาลเออเกาชิบหน่อยด้วยอเกาล้อเกาล้อก่อนแมละรเกาลก็คือเกาลเกาลเอากอบางก้อนําบพอจังนี้บันเลื่องบาทวงกบมาได้เะะ่กอถเลออมีมีมีแต่เอาตมก้อนอ่ายังกอบมดดอะเลยอแม่ว่าจงให้เอาดินเขาก่อนออก่อเลาะทาน้วนอะบอสวัสดขาว่วนเขาเองนั่น เขากรเลยเขากับยูใช่อ <Ừ. S 1> <Ờ, không? S 2> ึเขาพักระตูมก็ได <C ứ S 1> <mà. S 2> ้เลยเออเขาเอาเขาเองนี่และเออเขาหยับยามนั่นหละดินเนี่ยันบินลงหน่อยบนต๊ะมาหลาลอยไปกัเขากระบยกจุกแล้วบคือค่อยอนเล่าบนจุกแล้วหรอเปลือยจะพวกแกดินนี่มันก็ได้แต่ช่วงนี่แหละหน่อยบนต๊มาเขาจะก็บนจุกเลยนะบนจุกแล้วลุงเด่นันไอเด่นังยได้ซ่องหมืนชองเขาโป้อืง เราเขายาเลยเนาะมาบอกเจ้าบอกข้อก็ได้เขาไหนดีดีไหนเนี่ยได้เงินน้ำค่อยน้ำช่องมูลช่องขอบ่มีของโบเฮ็ดแล้วมันมันบ่อยได้เงินมูลช่องจงก่อกกันแล้วนะเขาบอกมีบ่อนบขได้จกแต่ว่าคือมีเจ้ามีพื้นที่มีดินง่วงว่างนั่นเขาคุดแจเชิ้อไทยเขาเรื่อค่อยนะบอกเลยนี่ว่าพัดหน้าน่ะห้ได้โน่นกับคุดไปน้าแล้วแมนบ้านที่ค่อยเขาแย่แล้บ่มีแนวแก รถไทยกูมีเนาะแล้วบอกว่าล้างนเค่รถไททางทางเพื่อนประตูกูมีบ่ก่เลยก่อเขาเลอ้ยอแล้วก็บริหารหน้าหน้าเราก็ห้เขาเ็นเนาะจำพมีรถไทยนะขึ้ว่าเพื่อนมีรถไทยนะกูมแล้วเพื่อนมานุ่มมาหยางแล้วก็เอารถไทยแก่ได้พูดเอาขี้ให้หน้าเอาเราคันชูคันอะไรให้หน้าตัวได้หนอนก็เอาแล้วแบบเออเหตนั้นก็ได้านนคอยแบ่มีแนแก่เพี้ยแก่ ว่าดักใหญ่ขุดเอาแต่ละขุบหนึ่งกบวยนะเดี๋ยวมาใช้รถเข็นกับโบมี่วะเนาะรถเข็นกับไปขุดอยู่ไกลๆลีกับได้บ่แต่ละหาแล้วนั่นคุดนั่นว่าคุดนั่นปลอภัยนะตอบโจทย์เลยหันจะมีรถไทยนะเออมีรถไทยเออโพูนตวบอนว่างๆนั่นนะไปเอาแล้วกันมีรถนั่นนะน่ะโพูนตะโกอยู่แบโอ้ไปบดโพูนนั่นนะโอ้เลยเราตีการเลยเฮ้ยเราไม่ต้องก่ออืมเทีการเลย แบบไร่เทคาดเลยก็เทคาดแล้วไอ้ลดินบล็อกนะบอกเอาไปใส่แล้วว่านี้นะเข้าวหมโจ๊ะนะบอกเอาดินบล็อกไปก่อช่องลอยกว่านเดี๋ยวดินบล็อกช่องลอยฉีดซิบหน้าทีบล็อกเราเทคาดไปเลยแล้วบอกคนเราเห็นนะนะมัดเหล็กมัดเหล็กนี่เทคาดแล้เทคาดแล้วแบบแบบแบบเอาบล็อกไทยอ๋อันนี้เขาพาเอาบล็อกมาห้องเลยแต่กันเทคาดนึ่งอ๋ออยู่ไทยนะเขาเห็ดในนี่แล้วแม่วิชาการอยู่พุ่นนี่เห็ดเป็ดมินมาหลายอยู่ แบบโอ้ยเนาะดินคูนดินดังที่นี่แห้งแบบบริเวว่านะ้วามันจะพ่ันาเขาก็ได้เป็นอะไรมันสีํำมันสีชุงมพวกเราเนี่ยมันสีห่อนเราบางทีมันชูมันก็ห่อนรัคาลงเออดินนะไปทำห้อมันมันบูซืดป่ะใช่บารบอลี่แล้วพไ <half. S 1> อยงไพุ่เออมัน เราตามเพิ่นได้ยังมันอ้าหม้อเขาก็เป็นอ่างหม่งหรือปล่าอมันต้องมันก็บางอามเลยมโอ้ก็เป็นอ่างหม่างนะบัตเทพเออบัเทพพืชมันจะเป็นเทพอย่างไดชนิมันจะเป็นเทพอย่างนันก็เห็นอ่างหม่งขึ้นละว่าก่อนหน้าน้ำมันมีรถไทยนี่นะจะมีรถไทยนี่ได้สบายเนาะอาน้ำพี่น้องพี่ยังกับบมมีบ่เขาบ่ให้ยนี่แหละ เออยันว่าชื่อยันไดอธิบายว่าเออไรบ่่ายนะบ่ยเวาอะไรเอ้ยแท้ๆเอ้ยก็ายบุญแม่นี่เออคอยนี่เฮ็ดนานี่ยังได้หาจ้างยังได้หานกอว่าว่าเอ้ยสิห้ัวแลก็ัวครอบครัวมันเนาะเออๆๆอายามอของมันเขาว่าแว่ามันเพมานู่นนี่นั่นมาก็ยากเนาะก็บ่มีเงินแป้งบว่าอหเออค่าเอาไปจค่าได้บ่ยาและัน และถ้าพ่นมาจกมาอยางนี่ใช่พุดและว่ระชารายุดนหิวมาเที่ราคุกมันใกล้กับใครอยู่นี่จ่าผูกแถวแคมปลาแคบมอย่างพ่ดมันก็จะเกินไปมุ่ยไปอยู่หน้าคอเองแหละคัดว่าให้ได้ชุ่มนะคุดเอ้ามันอย่างเอาในกลางหน้าคอเข้าไปนะฮะพุดเอาน้ำคันมันสิบห้าพันสิบห้าบาทสิบสองพันะไแล้วบ่เออน้ำใบบินบสอง ตนี้ก็สิบหาทสิบาทอมันอยู่ไท้มันเป็นเงินอพมัแมนลกับัไทยนะเป็นตัวไทยใช่ไหมบอตัวตัวลาวบะกับอยู่ไทยพูดกัมีกันติอ่าอ่ามวองเวียดเพาถ้าของเวียดมันชีกวดใหญ่เลยก็เอมันกวดแล้วแแต่หมดว่าน่าจะมีจะให้เอาจะไร่เอารถคันมัน่ะ เลื่อนชาวตาน่ะผู้ดีเบิดคันหน้าหฮเงย์เบาเบาเบาเหล่าแล้วน่ะผู้ดีพ่อเอาแนี่ยบางทีว่าคือว่าน้อยยิ่งแต่บัดบัดคุดแล้วมันพูยได้ดิ่งเอาเอาดินคันมันนะโอ้ไลยเติมคันมันประเบัดคันหน้าแบบแบบกันขวามันก็ได้ชิได้เอ้าสมมติว่ามันมีสามชีให้เจ้าเกิดคุดเอาแต่คันกลางมันนั่นแล้วขั้วเป็นไฮเงย์เลยทีนะกันขวานี่แห่งประเลยนะมันเป็นอะไรนาน้อง นานนูนน้นนานบุงเถื่อนเอาบนในมันนู้นนั่งคุดลงอ่ะนี่คุดลงให้มันเสมอกันบ้านย่ามาไทยฮากับปั๊บให้มันเสมอกันมันแห้งบัวเปลืองพร้อมแล้วมันแห้งบัวเปลืองนันน,น,น้ำคันนามันสมมุิว่าเคยดำามชิบมัดนี่กะห่วยได้เพิ่มเป็นเชา่าผู้เล้วบา่เอาน้ำคันมันพร้อมเอาออกมาเลยอเออบ้านนี้นุงไม่เสื่อ,อนหมห่อนมันคือ Ừ, ừ. ừ. bao chì bò chì bong chì bong chì bay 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 chì lên chì đèn lại, bay chì bay chì bay chì bay đen bay chì bay phù bay chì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  bay bay chì bay ปัจจัย<า>คือห,คนหนึ่ง 600, 600, 600. หกร้อยหกร้อยกัทำหนงานเด็ดๆว่าห็ดงานมือหนึ่งสามร้อยหาิบหนึ่งเนาะนนนอันนี้กับพ่อเจ้าเคยขายทีหนึงแรกนั่นไม่ค่าครับเอาน้ำประจระําเราดอกบานนี่เออน,น,นไเราก็ขายสดเลยเอ,อันนี้ก็เขาไปขายต่อเขาไปขายสามร้อยสี่ร้อยเขาไปขายอาชุมเจ้ากับชื่อกับติ๊กตัวง่ายๆน่ะมะนอกน้ำแข็งเอาต้องคั่วอ่า แต่ข้าวคั่วอะไรมันเดมันเด็กซุ้งบบดนี้อันนี้นี่ยแบบเอาน้ำแข็งแคลรีนั่นด้อยด้วยนี่เราคอยจีบัวกหอยได้แล้วก็จะเอาตัวดิบตัวชุกไปเลยมันลองผมตัวได้ชิ้ได้ขายอดิเห็ดแบบมันได้ขายอยู่แล้วด้แตัก็ได่าจิมเจ้าเอาเข้าไปตลาดน้ำได้ขายอยู่แล้วอยู่แม่นชาวบ้านเท่านั้นมันบริสไปว่าน้ำตลาดนั้นไม่ค่าคนกลางเขนาดกับดีชื้อเลยเขาจะไปเฮ็ดเป็นกองขายตัอ กเธอก็ไม่ค่บันหน้ามาเนาะตลาดแมนแมนกับเจ้าอ่บัดนี้พอเจ้าหาตลาดได้แล้วนี่โอ้โหงากสบายบบได้คอยว่าถยชิันนั่นนช่นี่เนาะเห็นบ่ละถยนั่นบ่นั่นบ่พอพอกินแล้วเอยก็จะมีชิันนี่ใชเลยนั่นแหละไร้ไร้เออพอกินอ่าอ่าเออ เอาไเมนบ่ถั่วน่อยลายเน็ตใหญ่พวได้แลวพันหลายเลยกอได้กินอ่าพันคักแรกคักแรกทำเกถือว่าโอเคโย่เจ้าบุตรเจได้ขายอีกแลแต่ว่าเออนี่ได้ถ้วเออบ้านอิั่นะนี่สิบพันถ้วยเต็มมานี่นเออสิบพัเออเพราะเออกระเปกินเขาก็ื้ออะไรแลตลาดตรนี้บางคนจกินร้านเียก็ไปไปขาย โอ้ยแม่นจำเจ้ามีบัตรนี่เจ้าเอาเบอร์เขาบัตรนี่จะหมดเจ้าไปเออห่อตลาดปุ๊บแล้วเจ้าเอาเบอร์โทรเขาบัตรนี่เออแล้วมันจะไม่อเลอเจ้าหาเจ้าหารลักรูดยังได้เลยเจ้าโทรเขาบัตรนี่อ่าจะหมดว่าเจ้าหาแมงชอนได้ปุ๊บได้แล้วแมงชอนจะมาห่อใช่ไหมจะขอเบอร์มาปุ๊บปุ๊บแล้วเอาเลยอยู่แมนเราก็ให้เลยอ่าชมเจ้าแบบบ่ยากแบบไปขายไปยังที่นะ โอ้ไป่ลดเลยมันรับเอาเองสมมติว่าเขาไปเอาตัดเขาไปขายสุรากับแพงขึ้นเนาะเขามารับเ oh ้าก <Yep. S 1> <The combined> right. ับรถให้ก like ับเจ้าน้อยๆอ่าเากบ่มัแระเป๋าเสียเวลาได้โยได้โยลองเบิรงลองเบิร์นวังเช่นก็ได้หกร้อยบาทเลยเนาะเขาเขาเบิรงแล้วเสียงมันด่านะมันจะห้องจอดจอด โจ๊ดแบบใดเป็นึ่งแหละจอมเสียงตัวตะขวดหรือว่าเสียงแล่น่ะบุ้มมี่มีวะเนาะเออมันมันห้องแบบมันห้องแบบจะจโกดิโจดบ่ร่องแบบเหมือนคล้ายๆก็แมงดาเหมือนกันแล้วมันแค่แล้วมันได้แตกกันหน่อยนึงเออต้องต้องมากันคลืนเหมือนเนาะเอออ่าๆเออดีอว่าโอเคอยู่ไอแล้วมักมันหากินอยู่แล้วเลย เอาแน่นแล้วฮะให้เพิ่นซื้อตะนอนก่อนอ่าปวดปากแดงปากดำแล้วเนาะจะไปใช้วนแดดพี่น้องเหนยลำบากมีแต่ว่ามืออื่นใช้ได้กออยบ่บ้างจ้ะกอเนาะอ่ามือมือนี่นี่เอ่อามือมือนี่ยังมือมีเกียงมือนี่นอ๋าอ,อ๋อ,อโอเคโอเคาสาวสบายดีสบ,บายดีเนาะอ่าไปจ้ะพี่น,อน้องเนาะ พอได้อยู่แต่ห่มข้อแหละพี่น้องอยู่บทอื่นก็ได้ข้อนเอ้าแตาฮิบเข่าฮิบเข่าทางมืได้เองก็ได้อ๋อนีแต่ว่าทางอ้ายเพคนมาเพื่อนละเนาะชื่อเกียงชื่ออยังมังกรเหมือันแต่กะเพิ่นได้เป็นช้อนสามโลพี่น้องเลยเนาะแต่ว่าเพื่อนมีรถลงไปกะบบขากระปลงไปเดียดเี่ยไ้เพื่อนลงไปนก็ได้เนาะแบบเพื่อนขึ้นมากให้เพื่อนจ้างลงขึ้นมาแบบแต่ยังยังดีได้เนาะแบบจ้างโตเดียวที่นะจะว่า สิลัดลงไปอีกสิลัดมาอีกบัดหัวเสียเงินหลายทางพี่น้องเนาะเอ้าแต่ว่าอ่าดีมุกดีใจนเพิ่นเนาะเรื่องเฮือนเรื่องซานก็ถือว่าอ่าเริ่มเขยับขยายมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอ้าในคลิปนี้ขอกล่าวคําว่าสบายดีนบ๊ายบาย